กรมช่างโยธาทหารเรือ เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือน เพื่อเป็นพนักงานราชการ กลุ่มงานเทคนิค ประจำปี 2565 จำนวน 5 ตำแหน่ง 11 อัตรา ดังนี้
ช่างไม้ จำนวน 1 อัตรา ช่างซ่อมยานพาหนะและเครื่องทุ่นแรง จำนวน 3 อัตรา ช่างกลโรงงาน จำนวน 4 อัตรา ช่างไฟฟ้า จำนวน 2 อัตรา ช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศและทำความเย็น จำนวน 1 อัตรา เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 18 มีนาคม 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0 2475 5539 ทุกวันราชการ ระหว่างเวลา 08.00 ถึง 16.00 น และ www.npdwebsite.net กรอกใบสมัครได้ตามลิงก์หรือ QR Code นี้ได้เลยค่ะ
มาเป็นครอบครัวกรมช่างโยธาทหารเรือด้วยกันนะคะ